สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนมกราคม 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หรือชาวราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องบอกกล่าวกันทุกๆครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก็มาดูภาพรวมกันทั่วไปกันก่อนนะครับในช่วงเดือนนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวหรือเรื่องของการงานหรือมีเกณฑ์การเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วน เกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพของญาติมิตรหรือผู้สูงวัยหรือบุตรหลานที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็เป็นได้เช่นกันบางท่านอาจจะมีการเจรจาต่อรองมีการสื่อสารมีการเข้าไปมีส่วนร่วมต่างๆก็จะมีผลดีผลสำเร็จตามที่คาดหวังได้ ท่านใดที่คิดจะริเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตต่างๆจากพนักงานลูกจ้างมาเป็นเจ้านายของตัวเองมาทำกิจการส่วนตัวนับได้ว่าท่านมีโอกาสสูงที่จะก่อร่างสร้างตัวปักหลักได้ก็ลองนำมาพิจารณาดูนะครับ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะมีการออกไปพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นหรือไปติดต่อเจรจาตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไปบรรยายการไปสัมมนาหรือการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือถ้าท่านใดทำงานในสายพิธีกรครูบาอาจารย์ก็นับได้ว่าการงานช่วงนี้ของท่านจะโดดเด่นมากหรือถ้าท่านทำงานในสายงานของนักกฎหมายทนายความก็จะมีงานเข้ามาเยอะส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระช่วงนี้ถ้าท่านเพิ่มช่องทางในด้านการตลาดในรูปแบบใหม่ๆมากขึ้นผลิตภัณฑ์ของท่านก็จะมีคนรู้จักมากขึ้นหรือติดเรตติ้งติดตลาดเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ในด้านการเงินช่วงเดือนนี้ท่านที่มีรายได้ประจำท่านก็จะมีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายประจำหรือรายจ่ายหลักอยู่แล้วบางท่านอาจจะมีรายจ่ายจรเข้ามาแบ่งเงินในกระเป๋าของท่านหลายจำนวนแบบที่ว่าน้ำท่วมปากว่างั้นเถอะ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ท่านที่ค้าขายหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ ท่านจะมีผลตอบแทน มีผลกำไรที่ดี ไม่ว่าจะได้มาจากยอดขายคือส่วนต่างต้นทุนกำไรแล้ว ท่านก็มีรายได้จากส่วนต่างของอัตราการแลกเปลี่ยนด้านการเงิน เข้ามาแบบเห็นเห็นเหมือนกันครับ ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครอง ถ้าช่วงก่อนหน้านี้หรือช่วงปีที่ผ่านมา ท่านอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันมาบ้าง เดือนนี้ถ้าหันหน้ามาพูดคุยกัน คือลดอัตราตัวตนลง ก็จะทำให้ท่านได้บรรยากาศดีๆกลับมา ส่วนคนโสด การคบหาสมาคมกับใครก็แล้วแต่ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อุปนิสัยใจคอกัน หรือการปรับจูนไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนว่าเข้ากันได้ไหม ในด้านสุขภาพช่วงนี้โดยรวมๆแล้วท่านชาวราศีกันย์หลายๆท่าน ช่วงต้นปี 2567 เป็นต้นไป สุขภาพร่างกายของท่านก็จะแข็งแรงดี ไม่ค่อยจะเป็นอะไร หรือถ้าจะมีบ้างก็เป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้เจ็บคอ หรือบางท่านที่มีโรคประจำตัว ก็ดูแลกันไปเป็นกิจวัตรปกติ หาหมอตามนัดกินยาตามที่หมอสั่งก็ดีแล้ว คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบกับความสำเร็จสูง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะบุคคลด้วยนะครับ อย่างที่เขาเรียกว่าความเป็นมืออาชีพนั่นแหละครับ ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันจันทร์ ท่านมีเกณฑ์ในการเดินทางทั้งระยะใกล้และระยะไกล ก็ขอแนะนำว่าท่านควรเตรียมการวางแผนให้พร้อม เพราะว่าบางสถานที่บางอย่างอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคาดคิดก็ได้ ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันอังคาร ท่านที่ใช้รถที่มีอายุการใช้งานนานแล้ว หรือที่เรียกว่ารถเก่า ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะซ่อมกันแบบขนาดใหญ่ หรือถ้าบางท่านอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ก็เป็นได้ หรือบางท่านอาจจะซื้อรถเก่ารถมือสอง ก็ควรตรวจเช็คประวัติรถดีๆ เพื่อป้องกันการย้อมแมวหรือโดนหลอก ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันพุธ ท่านที่ทำงานด้านพิธีกรหรือการสื่อสารการเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านออกมารีวิวสินค้าทางออนไลน์ ท่านก็จะรับผลสำเร็จได้ดี มีคนรู้จักท่านมากขึ้น ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านจะมีโชคลาภจากบุญกุศลเก่าที่ท่านได้เคยทำไว้แล้ว คือไม่ว่าท่านจะทำอะไร ค้าขายอะไร ทำงานอะไร มักจะมีผลตอบแทนที่ดีมีผลกำไรเข้ามามากกว่าปกติ ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันศุกร์ท่านที่คิดจะมีคนคุยมีแฟนมีคนรักก็ลองเปิดใจดูนะครับความเป็นไปได้ก็พอมีเช่นการที่ท่านไปงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงต่างๆถ้ามีคนเข้ามาแสดงความสนใจมาพูดคุยด้วยก็ลองเจรจากันดูครับเผื่อท่านจะเจอคนที่ถูกใจ ท่านชาวราศีกันย์ท่านใดที่เกิดวันเสาร์ ถ้าท่านมีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์ที่พึงจะได้จากการทำธุรกิจการลงทุนหรือการแบ่งทรัพย์สินมรดกกับญาติพี่น้องก็คุยกันดีๆหาจุดลงตัวกันให้ได้แล้วเรื่องทุกอย่างก็จะจบได้ด้วยดี ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกท่านฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและในปี 2567 นี้ก็ขอให้ท่านชาวราศีกันย์มีความสุขความเจริญทุกๆท่านครับ